วันหยุดนี้ครับไม่รู้ไปเที่ยวไหนครับผมเทศกาลวันหยุดครับมาได้เลยครับ แก่งกระจานรีวิวรีสอร์ทพร้อมบริการนะผม นี่ครับมีทั้งอาหารและบ้านพักนะครับ อันนี้จะให้ชมวิวบนร้านอาหารกันครับ นี่ครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดราคาครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ครับศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า เก้า ห้า สี่ ศูนย์ครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านอาหารหน้าบ้านพักครับ แก่งกระจานรีวิวรีสอร์ทครับ มีบริการเรือนำเที่ยวเรือยางล่องแก่งนะครับผมเรือนำเที่ยวนี่จะเป็นชมเขื่อนแก่งกระจานครับ แล้วก็ไปไหว้พระที่เกาะโสมครับนี่ครับสามารถลงเล่นน้ำหน้ารีสอร์ทได้ครับเรามีร้านอาหารบ้านพักบริการครบวงจรนะผม สำหรับลูกค้าที่สนใจมาได้เลยครับ นี่ครับยิ่งช่วงนี้ช่วง ตรุษจีนนะครับผมหลังตรุษจีนนี้ มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับวัดใกล้ๆรีสอร์ทครับ ประมาณสิบนาทีครับวัดผู้มะคำครับมาเลยครับ มาครับไม่รู้ไปไหนกันครับนี่ครับแก่งกระจานรีวิวรีสอร์ทครับผมอันนี้บรรยากาศ หน้าร้านอาหารหน้าบ้านพักนะครับ ติดน้ำติดเขื่อนแก่งกระจานแบบนี้เลยนะครับนี่ครับสามารถมาตกปลาได้ด้วยนะครับ เล่นน้ำครับเย็นๆครับแดดร่มลมตกครับนี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเรามีห้องหลายแบบครับมีเริ่มต้นที่ราคาแปดร้อยบาทนะครับ นี่ครับมีเรือนำเที่ยวบริการครับล่องแก่ง นี่ครับนี่โซนบ้านพักครับ นี่ครับลูกค้าท่านใดสนใจมาดูได้ครับ นี่ครับ เออติดต่อก็ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า เก้า ห้า สี่ ศูนย์ครับ บ้านเป็นหลังเราก็มีครับ นี่ครับอันนี้หลังใหญ่จะเป็นห้องครับเริ่มต้นที่แปดร้อยบาท สำหรับสองท่านพร้อมอาหารเช้านะครับนี่ครับเรามีโต๊ะให้นะครับเย็นๆนั่งปิ้งย่างริมน้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับลูกค้าท่านใดสนใจครับ ลานกลางเต็นท์ก็มีครับด้านล่างนู้นครับ ลานกลางเต็นท์นี่เราจะคิด ท่านหัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับด้านล่างนี่ครับ สามารถมากางเต็นท์นอนได้ครับ นะครับ ลานกลางเต็นท์ก็จะติดน้ำแบบนี้ครับมาตกปลาปูเสื่อนั่งเล่นได้เลยครับนี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า เก้า ห้า สี่ ศูนย์ครับเรามีบริการ เรือนำเที่ยวชมเขื่อนให้ด้วยนะครับให้อาหารลิงที่เกาะครับผม นี่ครับ เล่นน้ำล่องแก่งครบวงจรครับผม เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับอำเภอแก่งกระจานครับ จาก กรุงเทพมหานครครับหนึ่งร้อย หกสิบกิโลเมตรครับถึงเลยครับ เดินทางสะดวกครับลาดยางตลอดครับผม